ครับสวัสดีครับก็กลับมาพบกับบายสีอีกครั้งนะครับในการ์ตูนเล่มละบาท วันนี้ขอเสนอผลงานของอาจารย์น้อยดาวพระศุกร์ซึ่งจัดพิมพ์โดยสำนักพิมพ์สุภา เรื่องนกหวีดวิเศษ โอเคครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปฟังนิทานสนุกๆของอาจารย์น้อยดาวพระศุกร์ในเรื่องนกหวีดวิเศษกันเลยดีกว่าครับ สำนักพิมพ์สุภาภูมิใจเสนอ นกหวีดวิเศษ เรื่องและภาพโดย น้อยดาวพระศุกร์ เจ้าตุ๋งนางแตนสองผัวเมียพากันไปเช่าที่ทำกินจากเศรษฐีท่านหนึ่ง ทั้งสองช่วยกันปลูกกระต๊อบอยู่ที่ปลายนา วันเดือนปีก็ผ่านไปไวราวกับโกหก และแล้ววันที่เจ้าของที่มายืนจังก้ายิ่งกว่าแลมโบ้ วันนั้นคือวันเก็บค่าเช่าที่ ค่าเช่านาจ้ามาตรงเวลาเป๊ะๆเออขอความกรุณาด้วยครับเราสองผัวเมียเพิ่งจะตั้งตัวได้นะท่าน จะตั้งก็ตั้งไปสิมันเกี่ยวอะไรกับข้าล่ะ เออเราอยากจะขอทำบ้านช่องห้องหับให้มันมั่นคงซะหน่อยขอผัดไปเป็นปีหน้าได้ไหมครับท่าน สองผัวเมียช่วยกันพูดจนท่านเศรษฐีใจอ่อน อืมเอาเถอะเห็นแก่เองสองคนที่ขยันและมีความคิดดีๆข้าจะยกยอดค่าเช่าที่นาไปรวมปีหน้าให้กันแล้วกัน เมื่อไม่ได้จ่ายค่าเช่า ก็เอาเงินไปใช้ในการต่อเติมบ้านช่องซื้อข้าวของที่จำเป็น และแล้วปีที่สองก็ตามมาถึงคราเก็บเกี่ยว นี่เรามาเล่นละครตบตาท่านเศรษฐีกันหน่อยเป็นไรล่ะ อ่าจะได้ไม่ต้องจ่ายค่าเช่านาว่างั้นเถอะ โหเขารวยจะตายชักน่าจะให้เราทำฟรีๆเปิดโอกาสให้เราบ้างถึงจะถูก คิดแบบเข้าข้างตัวเองเอาไว้ยังไงยังไงมันก็ถูกอยู่วันยังค่ำ ใช่น่าจะให้เรารวยมั่งถึงจะถูกก็นั่นนะสิ เจ้าตุ๋งบอกแผนลับให้เมียฟัง ยอดเยี่ยมที่สุดแบบนี้โอเคเลยแพ่ รับรองชัวร์ปาด ดังนั้นพอท่านเศรษฐีมาเก็บค่าเช่าก็เจอสองผัวเมียกำลังทะเลาะกันอย่างรุนแรง น้อยบังอาจเถียงข้าเหรอเอ็งอย่าอยู่ตายซะเถอะจ้างก็บ่ยั่น ก่อนที่ท่านเศรษฐีจะได้ทำอะไร เจ้าตุ๋งผู้เป็นผัวก็เอาไม้ฟาดหัวนางแตนไปทีหนึ่ง จนนางแตนล้มทั้งยืนเลือดสาด แล้วนางแตนก็ขาดใจตายโดยไม่ได้สั่งเสียอะไรสักคำ เฮ้ยแย่แล้วเองมีหวังติดคุกหัวโต หุยฉันน่ะอยากให้มันตายจริงๆอะสิ ก็นอนตายแหงแกอยู่นั่นไงล่ะ โถ ตายไม่กลัวกลัวไม่ตายสิท่านเศรษฐี ยังไงของเองวะ เจ้าตุ๋งล้วงเอานกหวีดจากกระเป๋าออกมาแล้วก็เป่า ดูดีๆดูดีๆนี่นี่ ทันใดนั้นนางแตนก็ลุกขึ้นกระดุกกระดิกกลับคืนชีพขึ้นมาอีกครั้ง โอ้ยฉันเป็นอะไรไปเนี่ย อ้าว นี่พี่ฆ่าฉันอีกแล้วเหรอ ฮึทำมาเป็นถามข้าชุบชีวิตให้แกด้วยนกหวีดวิเศษไม่รู้กี่ครั้งแล้วเนี่ย ฮะนกหวีดวิเศษ ท่านเศรษฐีหันขวับไปมองนกหวีดวิเศษด้วยความทึ่ง ใช่จ้ะใช้ชุบชีวิตอะไรก็ได้เป็นของต้นตระกูลน่ะ ให้ข้าเถอะแลกกับที่นาผืนนี้เลย เออถ้าเป็นความต้องการของท่านผู้มีพระคุณ ไอ้ผมก็ไม่ขัดแล้วครับ ดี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 มากดีมาก ท่านเศรษฐีคว้านกหวีดวิเศษไปแล้วก็รีบวิ่งแจ้นกลับบ้าน เดี๋ยวมันเกิดเปลี่ยนใจ พอกลับถึงบ้านก็เข้าห้องปิดประตูลงกลอนกอดดิ้นดีด้าอยู่คนเดียวตั้งนาน ฮ่าฮ่าของวิเศษของข้าของข้า พักใหญ่ก็คิดได้แผนหนึ่งจึงรีบออกคำสั่งให้จัดงานเลี้ยงใหญ่ขึ้นทันที งานกินฟรีของเศรษฐีไม่ค่อยมีใครกล้าขัด แขกเหลือไม่รู้จักที่ไหนที่ไหนก็มากันเต็มไปหมด แขกดอยมาก่อนใครๆ แขกผสมดอยก็มากันด่วนเลย ท่านเศรษฐีเริ่มดุด่าเมียต่อหน้าแขก เฮ้อีแก่นี่บอกให้ไปเอาเหล้ามาหูแตกเลย โอ้เดี๋ยวนี้กล้าด่าฉันจะเหรอเดี๋ยวแม่ตบเขาให้ ชะชะชาอีแล้งแก่นี่ปากดีนัก ท่านเศรษฐีทำเป็นโมโหจัดปาดเข้าไปเอาไม้ตะพดตบเปี้ยงเข้าที่ทัดดอกไม้ ผู้คนทั้งหลายเห็นแล้วก็ต่างตกตะลึง เรียบร้อยตายสนิทแน่นอน ท่านผู้มีเกียรติไม่ต้องตกใจคอยดูนี่ ท่านเศรษฐีล้วงนกหวีดออกมาจากในกระเป๋าและก็เป่า คนเป่าก็เป่าไปคนดูก็ดูกันไปพร้อมกับทำหน้าเลิกลัก อะไรของเขาอะ เมียของท่านเศรษฐีก็ยังคงนอนนิ่ง ผู้คนเพื่อนบ้านเลยช่วยกันจับส่งตำรวจ เอาไปเร็วเดี๋ยวอาละวาดไปทั่ว เขาบ้าอะไรของเขาน่ะเชิญมางานอะไรกันแน่วะเนี่ย เอ๊ะงงเป็นงงให้ดูอะไรเนี่ย ครับความหูเบาความงกความโง่งี่เง่าอยากได้อะไรให้เด่นกว่าคนอื่นเห็นอะไรเข้าหน่อยก็ทำตัวซี้ตัวสั่นเข้าใส่ท้ายที่สุดก็เป็นอย่างนี้แหละครับ